สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง อาเฮียแชร์ Channel นะครับวันนี้เฮียก็มารีวิวนะครับขนมนะครับเป็นขนมปังคิวบิกไส้วานิลานะครับผมจาก เทสโก้ โลตัส ไม่เคยกินนะวันนี้เลยมาจะมารีวิวนะฮะเป็นขนมคิวบิกนะครับไส้วานิลานะครับผมเอาล่ะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะฮะก็อยู่ในกล่องสภาพเป็นเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นคิวบิกสมชื่อเลยฮะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับเป็นแบบกลมๆอย่างนี้ตัวแป้งนี่เหมือนจะห่อด้วยเหมือนแป้งของ ครัวซองอะที่เป็นเป็นแผ่นบางๆเป็นเหมือนแผ่นแป้งบางๆแล้วแบบห่อห่อห่อเอาไว้อะแต่นี่คือเขาห่อจนกลายเป็นสี่รูปสี่เหลี่ยมเหมือนอัดอัดตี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 อะคือเป็นเหมือนแป้งแบบพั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 บแล้วก็ แล้วก็มาเหมือนแบบมามาห่อแบบมาตีกันให้มันให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนจะห่อให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะแล้วก็ค่อยตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ตัวนี้เห็นเห็นเนื้อเนื้อแป้งแบบเป็นแผ่นนะ ก็คือเขาหน้าทางลักษณะก็คือเหมือนเอาแป้งของครัวซองอ่ะแต่เขาไม่ได้มามาห่อ เขาเอามาหมุนม้ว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 นแล้วก็ตบตบตบให้มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็ตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นอย่างเงี้ยนะครับน่าจะเป็นแถวยาวโอเคลักษณะเป็นยังไงส่วนด้านในเหมือนจะราดด้วยซอสครีมเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ แล้วก็ห่อด้วยแผ่นแป้งนะครับแป้งที่แบบตบพับแล้วทับ ทับกันหลายชั้นนะครับโอเคหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเฮียจะลองกินให้ดูนะ อืม มันคือครัวซองอ่ะ อืม ครับ มันคือครัวซองสอดไส้ทำเป็นรูป สี่เหลี่ยม ก็ อร่อยใช้ได้นะครับ ก็แปลกใหม่ดี <laughs> ก็จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะที่ติดตามจนจบเรื่องนั่งดูเฮียกินนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะฮะอร่อยกับ รู้สึกอยากกินนะ <laughs> ดูจบแล้วขอให้เจริญอาหารนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ